สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์อาจารย์พิมพ์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะคะ อันเนื่องมาจากดาวสำคัญทางโหราศาสตร์ไทยโยกย้ายราศี นั่นก็คือดาวพระราหูนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าพระราหูย้ายราศีครั้งเนี้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงของแต่ละราศีในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ พระราหูย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที อยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรัชญาทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ มัวเมาให้ทายราหู ราหูเป็นตัวแทนของโมหจริต เป็นเทพเจ้าแห่งการลุ่มหลง หูเบา บ้ายอ มัวเมาในอบายมุขทุกชนิดได้ง่ายนะคะ ชอบสังคม ชอบการยกยอปอปั้น รักพวกรักพ้อง กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และใจนักเลงค่ะ พระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่พระราหูจรมาทับลัคนาเล็งลัคนา หรืออายุจรของใครก็ตาม แล้วในปีนั้นเป็นกาลีด้วย รับรองได้เลยว่าเขาจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น รวมถึงความวุ่นวาย อุปสรรคปัญหา การเจ็บไข้ได้ป่วย อุบัติเหตุ หนี้สิน ปัญหาด้านงานเอกสาร ข้อตกลงสัญญา ระเบียบ ข้อบังคับ คดีความ การโยกย้ายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ตัวแทนอาชีพของพระราหูนะคะ ก็จะมีการขนส่งการคมนาคม ร้านกาแฟ สารเคมี นักการทูต โรงงานยาสูบ โรงงานสุรา สถานเริงรมย์ อาบอบนวด บ่อนคาสิโน เธค ผับ บาร์ งานสีเทาๆ งานกลางคืน งานติดต่อกับคนต่างชาติ หมอดู นักโหราศาสตร์ งานที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ่อยๆ นะคะ ดารานักแสดง นักการเมืองท้องถิ่น คนที่รับซื้อของเก่า เหล่านี้ก็คืออาชีพของพระราหูค่ะ และมีบางท่านถามว่า อาจารย์คะ งานสีเทาๆ คืองานอะไรคะ งานสีเทาๆ ก็คืองานที่ทางพุทธศาสนาไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย ก็เช่น เทค ผับ บาร์ โรงงานสุรา อะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหล่านี้ก็คือตัวแทนของอาชีพพระราหูค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาชาวราศีกันย์นะคะ ท่านสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีกันย์ค่ะ หากอยากทราบดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกันย์มีเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะได้คู่ครองแบบปุบปับฉับพลันนะคะ คู่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ คือพระราหูที่อยู่ตรงนี้ทำมุมให้ชาวราศีกันเนี่ย อืมมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ดูให้ดีหน่อยละกันนะคะ เรื่องที่โดดเด่นเรื่องที่สองนะคะ ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีคนจากต่างประเทศนะคะ มาขอร่วมหุ้นลงทุน มาขอเอาสินค้าเราไปขาย คือเห็นในคุณภาพของสินค้าเราหรือเห็นใน product ของเราแล้วเกิดความสนใจเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยขอเป็นตัวแทนนำสินค้าเราไปขาย หรือเราอาจจะได้มีโอกาสไปขยับขยายไปเปิดแฟรนไชส์ที่นู่นก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอนในเรื่องของการงานค่ะ เรื่องที่โดดเด่นเรื่องที่สามค่ะ ในเรื่องของการเรียนนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาค่ะ มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ หรือไปศึกษาไปดูงานต่อต่างประเทศอะค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ และสำหรับบุคคลทั่วไปอะก็มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนในเรื่องของพิธีกรรม โหราศาสตร์ หมอดูอะไรพวกนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะเรียนรู้ทางนี้ แล้วก็ถ้าเรียนในช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่เราจะเรียนรู้ได้เร็วด้วยค่ะ เรื่องที่โดดเด่นผ่านไปแล้ว เรามาดูกันว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกันย์มีอะไรกันบ้าง มีเยอะเลยนะคะ เพราะงั้นน่ะจังหวะนี้ของชาวราศีกันย์น่ะเรื่องดีๆอ่ะมันก็มีแต่มันมีน้อย แต่เรื่องที่ต้องระวังอ่ะมันมีเยอะ เราก็รู้เพื่อที่ว่าเราจะได้ตั้งรับว่าถ้ามันเกิดเรื่องไม่ดีเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ แต่ถ้ามันยังเกิดเนี่ยแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราก็รู้แล้วเออมันเป็นไปตามดวงอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างน้อยก็ทำใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องที่หนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ หนึ่ง ชาวราศีกันย์พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง อย่าไปรับอาสา อย่าไปรับปากใครง่ายๆอะไรนะคะ อะไรที่มันเกินตัวเกินความสามารถของเราเนี่ย อย่าเอาตัวเข้าไปแบกรับนะคะ มัน มันไม่คุ้มกันหรอกค่ะ บางทีแบบถึงเราจะมีจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ย พอเราไปช่วยแล้วกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างโยนมาให้เราหมด แล้วมันก็กลายเป็นภาระของเรา แล้วมันก็มีโอกาสที่มันจะผิดพลาด แล้วไอ้เรื่องเสี่ยงๆเนี่ยคือ อย่างเรื่องอะไรเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูให้ดีด้วยนะคะ อะไรที่มันผิดต่อกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยค่ะ มันมีโอกาสที่ที่ผลที่มัน feedback กลับมามันมากนะคะ อืมค่ะ เรื่องที่หนึ่งที่ต้องระวังผ่านไป เรื่องที่สองนะคะ ที่ต้องระวังของชาวราศีกันย์ก็คือ อย่าเห็นคนอื่นสวยหล่อกว่าคู่ครองตัวเองนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองนะคะ มันเป็นช่วงพิสูจน์รักพิสูจน์คนแหละในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องแบบไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ด้วยที่ว่าถ้าในมองมุมดีนะคะ เขาอาจจะไปทำงานไปได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ไกล หรืองานที่เขาได้รับเนี่ยมันต้องมีการเดินทางไกลเลยไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าอีกมุมนึงอ่ะมีโอกาสที่จะคุยกันคนละภาษา คุยกันคนละภาษาในที่นี้เหมือนกับว่า เราคุยกันไปแบบนี้คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันแป๊บเดียวก็ทะเลาะกันโมโหใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งในช่วงนี้เพราะฉะนั้นน่ะ คือเมื่อเรารู้ว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเราก็นิ่งนิ่งเสียตำลึงทองก็โอเค แล้วก็คอยประคับประคองคอยดูแลเอาใจใส่คู่ครองของเราเยอะๆตามใจเขาในสิ่งที่ถูกต้องมันก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้ยังไงก็ทนอยู่แค่ประมาณปีครึ่งนะคะ ค่ะและอันนี้คือเรื่องที่สอง เรื่องที่สามนะคะ ในช่วงนี้ระมัดระวังถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครประคับประคองตัวเองไปก่อนคือไม่ได้ว่าให้อยู่เฉยๆคุณก็วางแผนว่าคุณจะทำอะไรจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้วางทีละสเต็ปดูงานดูอะไรไว้แต่อย่าเพิ่งไปลงทุนทำอะไรตุ้มๆเพราะโอกาสที่มันจะมีปัญหามีเกิดขึ้นรอไปก่อนรอหลังเมษาปีหน้าไปแล้วเนี่ยค่ะคราวนี้พอคุณจะมาลงทุนหรือทำอะไรคราวนี้ก็ลงได้เลยแต่ณตอนนี้อย่าพึ่งค่ะดูและประคับประคองตัวเองให้พ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ก่อนชาวราศีกันย์ระวังมากๆเลยนะคะในการร่วมหุ้นลงทุนกับใครเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่มันจะมีปัญหาและถ้ามันจำเป็นต้องร่วมหุ้นลงทุนกันจริงๆคุณดูเอกสารให้ดีดูสัญญาให้ดี ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็อาจจะไปปรึกษาผู้ที่รู้หรือให้ทนายความนักกฎหมายช่วยดูให้เราหน่อยมันจะได้ไม่มีการผิดพลาดในเรื่องนี้นะคะ ค่ะและอันนี้ก็คือข้อที่สามอาจารย์พิมพ์มีข้อแนะนำว่าชาวราศีกันนะคะพระราหูอยู่ตรงนี้สำหรับชาวราศีกันและพฤหัสไปอยู่ในมุมมรณะเนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ไปไหว้พระต่างถิ่นต่างแดน อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปในที่ไกลๆไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ไกลๆให้เราเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางซะทุกอย่างมันจะได้ค่อยดีขึ้นหรือได้เบาลงนะคะและอีกมุมหนึ่งก็คือพยายามรักษาศีลห้าให้ได้นะคะก็คืออย่าผิดในศีลห้าอย่างน้อยอ่ะมันก็จะได้ไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเราและพยายามทำบุญสุนทานบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะทำบุญเกี่ยวกับพวกสังฆทานยาอะไรพวกนี้ค่ะทำบ่อยๆแล้วก็ตรงนี้อาจารย์พิมพ์ก็เชื่อว่าผลบุญอ่ะบางที มันจะช่วยสร้างสร้างบารมีให้เราค่ะบางทีเราไปเจอปัญหาเนี่ยมันก็จะมีคนช่วยเราแก้ไขถึงแม้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ว่า ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็จะผ่านไปได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ราศีกันย์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์สามารถกดมาที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทาง YouTube และส่งดาวให้เราทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรท่านสามารถติดต่อแนะนำมาใต้ข้อความข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ